พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
การเดินจงกรมก็เหมือนกัน บางคนบอกมาถามอาตมาว่าไม่เดินได้ไหม บอกว่าเดินเนี่ยสำคัญที่สุด เพราะการเดินจงกรมเนี่ยก่อนนั่ง แต่ก่อนจะเดินต้องยืนหนอ5 ครั้งก่อน เพราะยืนแล้วก็เดินแล้วก็นั่งแล้วก็นอนเลี้ยวซ้ายแลขวาคู่เหยียดขา ตั้งสติไว้ทุกเมื่อ ถ้าเราไม่ทำตามนี้รับรองท่านไม่ได้อะไรกลับไป แต่มาถามมาหลายท่านที่มาที่นี่ไม่ได้เลยนะ ยืนหนอได้อะไรบ้างกำหนดได้ไหม กำหนดไม่ได้กลับไปหายใจขึ้นหายใจลงหมด ไม่ได้กำหนดตามที่เราสอนเลย หายใจเข้าหายใจออกทำไมเล่า เพียงแต่ยืนกำหนดตั้งแต่ศีรษะลงปลายเท้าปลายเท้าขึ้นศีรษะ กำหนดให้ช้าหน่อยได้ไหม ยืนหนอลงไป
สนับสนุนโดยน้ำปลาสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง